โมเมนต์สุดอบอุ่น นนกุลพาแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ไปเจอครอบครัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่อายุห่างกันเยอะมาก แต่แฟนๆก็ฟินไม่ไหว สำหรับนนกุล ชานนท์และแอฟทักษอร ที่ตอนนี้กำลังโปรโมทละครจากในละครสู่ชีวิตจริง ช่วงนี้ก็จะหวานไม่ไหวแล้ว ล่าสุดทำเอาแฟนๆฟินหนักยิ่งกว่าเดิม เมื่อนนกุลได้พาแอฟไปเจอครอบครัว โดยได้โพสต์ภาพคู่กับลูกน้ำ ซึ่งเป็นพี่สาว แอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ลง ไอ จี Story คาดว่าจะไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันในวันเกิดของปีใหม่ โดยในสตอรี่ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday to this little princess ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันเกิดเจ้าหญิงน้อยคนนี้ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับแฟนคลับ